สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรน่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ โดยเราจะนำราคานะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตมารีวิวให้ท่านได้ดูนะครับ ท่านสนใจอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้ รวมไปถึงเราก็ยังมีการนำมือถือรุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย โดยเน้นมือถือราคาถูกสามารถใช้งานได้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นฝากทุกท่านนะครับที่สนใจอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนแล้วก็อยากจะเช็คราคาก่อนซื้อนะครับ สามารถกดติดตามช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเราไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือยี่ห้อ Oppo นะครับเป็นรุ่น A เก้าสี่ ซึ่งก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมาผมก็ได้นำมาทำคลิปแกะกล่องรีวิวกันไปแล้ว ท่านใดที่อยากจะดูการแกะกล่องรีวิวนะครับสามารถย้อนไปดูได้เลยนะครับในช่องของเรา แต่ว่าวันนี้ผมก็จะมีราคาทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับจากทุกร้านที่มีราคาถูกที่สุด แล้วก็เป็นโปรลดราคาล่าสุดในเดือนกรกฎาคมนะครับใครที่อยากจะซื้อรุ่นนี้วันนี้มาดูข้อมูลไปด้วยกันนะครับสำหรับเครื่องที่ทุกท่านกำลังดูอยู่ในขณะนี้ก็เป็นเครื่องที่ผมสั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับเขามีการจัดโปรลดราคาพิเศษทุกเดือน เครื่องนี้เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับ มีประกันให้ หนึ่ง ปีเต็ม ถ้าท่านอยากจะซื้อนะครับ เดี๋ยวผมมีลิงก์มาให้สั่งซื้อกันเหมือนเดิม ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวผมขอบอกสเปคสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบสเปคของ Oppo A เก้าสี่ รุ่นนี้ว่ามีสเปคเป็นอย่างไรนะครับ มือถือรุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกนะครับ เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ราคาเปิดตัวตอนนั้น เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับสเปครุ่นนี้ให้หน้าจอมา หกจุดสี่สาม นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สี่ ตัว ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์อีก สอง ตัวก็ สอง ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้าให้ความละเอียดมาถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยนะครับ ในเรื่องของชิปการประมวลผลเป็น MediaTek Helio พี เก้าสิบห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์นะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ครอบทับด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ หน่วยความจำสำหรับรุ่นนี้ให้แรมมา แปด กิกะไบต์ แล้วก็รอมนะครับ หรือว่าความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบตเตอรี่ประมาณ สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิแอมป์นะครับ นี่เป็นสเปคโดยรวมทั้งหมด ก็ถือว่าเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่สเปคจัดว่าดีเลยนะครับ กล้องให้มาถึง สี่ ตัว แล้วก็ความละเอียดถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ให้ความจุมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ เอาละครับ เมื่อเราดูในเรื่องของสเปคกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูราคากันเลยนะครับ เริ่มดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร วันนี้มีมาให้ดูกัน สอง แอปนะครับ ก็คือ Lazada แล้วก็ Shopee เราไปเริ่มต้นดูกันที่ทางด้าน Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกจัดจำหน่ายโดยร้าน LazMall นะครับ หรือว่า Oppo มาขายผ่านทาง Lazada เองสำหรับ Oppo A เก้าสี่ นะครับ ร้านนี้มีของแถมให้เป็นกระเป๋าเป้นะครับจาก Oppo แล้วก็ เจ บี แอล Go ทรี นะครับ มูลค่าถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท ในเรื่องของราคานะครับ ขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าถ้ามีบัตรเครดิตนะครับ สามารถผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือน จ่ายเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเป็นเครื่องประกันศูนย์ สามารถเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ให้ หนึ่ง ปีท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อร้านนี้นะครับ ของแถมถือว่าให้มาเยอะมากๆนะครับ มูลค่าถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจ ถ้าท่านอยากจะซื้อกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ดูต่อกันอีกสักร้านหนึ่งคนที่ไม่เน้นของแถมอยากจะได้ราคาถูกนะครับ Oppo A เก้าสี่ ร้านนี้ขายอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี วิธีการชำระเงินนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ แล้วก็มีประกันให้ หนึ่ง ปี ท่านใดอยากจะซื้อร้านนี้นะครับ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ก็กดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ของ Lazada ที่ใต้คลิปนะครับ ไปดูกันต่อที่ Shopee นะครับ มีมาให้ดูกัน สอง ร้าน เราเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกนะครับ ร้านนี้มีโค้ดส่วนลดให้นะครับ จากราคา เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเก้า บาท ก็จะเหลือ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวเครื่องเป็นประกันศูนย์นะครับ แล้วในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้เขามีการจัดโปร Mid Month Sale ด้วยนะครับสำหรับ Shopee ท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้ ส่วนอีกร้านหนึ่งนะครับ ราคาก็น่าสนใจเหมือนกัน Oppo A เก้าสี่ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ประกันศูนย์ จากราคาปกติ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ลดเหลือ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือก สาม สี ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อร้านนี้นะครับ สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee ด้านล่างของคลิปเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดเลยนะครับของ Oppo A เก้าสี่ ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตจากทั้ง สาม ค่ายมือถือกันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย dtac นะครับ Oppo A เก้าสี่ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกนะครับ หากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขา สำหรับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เลือกดังนี้ เริ่มต้นดูกันที่โปรแรกนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย บาทนะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทสำหรับโปรนี้ ถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สองพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาท ซึ่งทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่สองสำหรับค่าย True Move H นะครับ Oppo A เก้าสี่ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือก สอง สีนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรมีทั้งหมด สี่ แบบนะครับ สำหรับลูกค้าย้ายค่ายออนไลน์ แล้วก็ลูกค้าใหม่ซื้อได้ในราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ส่วนลูกค้าปัจจุบัน True Move H นะครับ ซื้อได้ในราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ แล้วก็คนที่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ซื้อได้ในราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โปรนี้มีค่าเน็ตล่วงหน้าขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ก็จะประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขานะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย ais นะครับ Oppo A เก้าสี่ มีทั้งหมด สาม สี ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับ มีให้เลือก สอง แบบ ก็คือเป็นโปร ais Hot Deal ซื้อได้ในราคา สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ส่วนโปร ais Best Buy แบบติดสัญญานะครับ ซื้อได้ในราคา สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท โดยที่โปรนี้เราไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ก็จะเป็นโปรพิเศษสำหรับคนที่ใช้เบอร์ ais แบบรายเดือนอยู่แล้วนะครับสำหรับโปร ais Best Buy ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามได้โดยตรงนะครับที่ ais Shop ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาทั้งหมดของ Oppo A เก้าสี่ นะครับ มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ สเปคน่าสนใจนะครับ ราคาก็ถือว่าลดลงมาให้เยอะพอสมควรนะครับ ท่านสนใจแบบไหน อยากจะซื้อแบบไหนนะครับ สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลย ถ้าอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ สามารถไปหาซื้อได้ตามศูนย์มือถือ อย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ ลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิป อย่าลืมไปโหลดแอป Lazada แล้วก็แอป Shopee มานะครับ จะได้ง่ายต่อการสั่งซื้อก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ